ไปกันที่ภูเก็ตกันบ้างค่ะ วิทยาลัยอาชีวศึกษาภูเก็ตได้ร่วมกับโครงการยกระดับอาชีวศึกษาระหว่างประเทศแล้วก็มาตรฐานสากล สนับสนุนความร่วมมืออาเซียนร็อกนะคะ เพื่อที่จะประเมินความพร้อมของสถานศึกษา โดยคณะกรรมการได้ตรวจเยี่ยมจากสาธารณรัฐเกาหลี รายละเอียดในเรื่องนี้น่าสนใจมากติดตามได้จากรายงานพิเศษชิ้นนี้ค่ะ
ในส่วนของที่ต่างชาติเข้ามาดูงานในประเทศเรานะคะ ก็เห็นด้วยเพราะว่าเหมือนกับเราก็ได้เปิดโลกกว้าง เราจะได้รู้จักกับนานาชาติมากขึ้น
ดีใจค่ะที่ว่ามีต่างชาติเข้ามาแลกเปลี่ยนเรียนรู้ภายในวิทยาลัยของพวกเราอะค่ะเพราะว่าเนื่องจากว่าภาษาอังกฤษเนี่ยเป็นภาษาแม่แล้วก็เป็นภาษาที่สองในระดับของการสื่อสาร ซึ่งสำคัญที่สุดในของทั่วโลก ไม่ว่าจะเป็นการทำงานการ สื่อสารในชีวิตประจำวันภาษานี้ล้วนสำคัญที่สุดค่ะ
นี่คือเสียงสะท้อนจากนักศึกษาที่เห็นถึงประโยชน์ในอนาคตทั้งด้านภาษาและด้านการประกอบอาชีพ และการจัดการเรียนการสอนของวิทยาลัย ที่เน้นพัฒนาให้นักเรียนนักศึกษามีศักยภาพ มีความพร้อมรอบด้าน และตอบสนองความต้องการของตลาดแรงงาน ในทักษะทางอาชีวศึกษาที่มีความสำคัญในยุคปัจจุบัน
ข้อดีมาก ๆ เลย 1. เราตอบโจทย์ยุทธศาสตร์ประเทศในการผลิตและพัฒนากำลังคนสมรรถนะสูง 2. ตอบโจทย์การท่องเที่ยวระดับโลกที่จังหวัดภูเก็ตเนี่ย ขับเคลื่อนในเรื่องของการท่องเที่ยวระดับโลกและนำรายได้มาสู่ประเทศ การพัฒนาทางด้านทักษะภาษาก็เกิดขึ้น โดยว่าภาษาอังกฤษก็ดีภาษาที่สองก็ดี ซึ่งเมืองเราเนี่ยเมืองเราหมายถึงภูเก็ตเนี่ยเป็นเมืองท่องเที่ยวระดับโลกเนี่ยเด็กของเราก็ได้ฝึกเรียนรู้ร่วมกันกับเด็กในอาเซียน
สืบเนื่องจากการสัมมนาทางสถาบันวิจัยและพัฒนาการอาชีวศึกษา แห่งสาธารณรัฐเกาหลีมองเห็นถึงศักยภาพของวิทยาลัยอาชีวศึกษาภูเก็ต จึงได้เสนอให้วิทยาลัยอาชีวศึกษาภูเก็ต หลักสูตรการโรงแรม ได้รับผิดชอบโครงการความร่วมมืออาเซียน Rock TVET Mobility Program โดยหอการค้าและอุตสาหกรรมสาธารณรัฐเกาหลี และวิทยาลัยและประเทศที่เข้าร่วมโครงการนี้ทั้งหมดจาก 10 ประเทศสมาชิกอาเซียนทำให้คณะผู้ประเมินจากสาธารณรัฐเกาหลีใต้ได้เข้ามาเยี่ยมชมประเมินความพร้อมของวิทยาลัยอาชีวศึกษาภูเก็ตในการจัดโครงการดังกล่าว ทั้งในเรื่องของการจัดการเรียนการสอน หลักสูตรและรายวิชาที่จะทำการเรียนการสอน และสถานประกอบการที่จะให้นักเรียนนักศึกษาได้ไปฝึกงาน รวมทั้งรายละเอียดต่างๆที่เกี่ยวข้อง โดยทางคณะผู้ประเมินได้กล่าวชื่นชม และได้เห็นถึงศักยภาพของวิทยาลัยอาชีวศึกษาภูเก็ตที่มีความพร้อม และต้องการที่จะพัฒนาต่อยอดหลักสูตรให้สมกับที่เป็นเมืองอุตสาหกรรมท่องเที่ยว
With Phuket Vocational College, we wish to provide an outstanding curriculum for the students across the ASEAN member state and also the faculties. We understand that Phuket Vocational College and also Thailand is very known for its tourism industry. We believe that the students and the faculties will have great experience studying in Phuket.
จากความต้องการลดช่องว่างระหว่างความต้องการแรงงานและกำลังผลิตแรงงานสู่ตลาดในภูมิภาคอาเซียน โครงการขับเคลื่อนการจัดการศึกษาและการฝึกอบรมทางเทคนิคและอาชีวศึกษาของกลุ่มอาเซียนร็อก ซึ่งได้เริ่มดำเนินการมาตั้งแต่เดือนมกราคม 2564 โดยเริ่มจากการระบุภาคส่วนที่สำคัญทั้ง 5 ส่วนของกลุ่ม TVET ที่จะเตรียมโปรแกรมพื้นฐานทั้ง 10 โครงการ โดยภาคส่วนทั้ง 5 ของกลุ่ม TVET มีสาขาไฟฟ้าและอิเล็กทรอนิกส์ สาขาการก่อสร้าง สาขาวิศวกรรมยานยนต์ สาขาการโรงแรมและการท่องเที่ยว สาขาคอมพิวเตอร์และการบริการสาธารณสนเทศ เพื่อพัฒนาคุณภาพและประถมนิเทศตลาดแรงงานของ TVET
การต่อยอดนะครับจากที่มีกลุ่มนักศึกษาที่เป็นกลุ่มต้นแบบนะครับ ก็จะต่อยอดไปยังนักเรียนที่อยู่ในห้องเรียนนะครับ เอาจากคนที่เป็นต้นแบบเนี่ยนะครับไปเป็นตัวอย่างให้กับเพื่อนๆที่อยู่ในห้องเรียนนะครับ ไปเป็นต้นแบบให้กับน้องๆที่เขายังอยู่ในระดับมัธยมที่จะ ค้นหาตัวเองอยู่ว่าเขาเนี่ยอยากจะมาสายอาชีพเนี่ยมีสาขาไหนบ้างที่เขาสนใจแล้วก็ให้ความชื่นชอบที่จะมาเรียนแล้วก็มาประกอบอาชีพในวันข้างหน้า
สำหรับประโยชน์ของโครงการนี้ทำให้นักเรียนนักศึกษาได้แลกเปลี่ยนเรียนรู้ระหว่างนักศึกษาด้วยกัน ในสมาชิกอาเซียน 10 ประเทศ จะทำให้เกิดประสบการณ์และมีการแลกเปลี่ยนวัฒนธรรม รวมทั้งทักษะด้านวิชาชีพ อย่างสาขาการโรงแรม ที่แต่ละประเทศมีบริบทที่ต่างกัน นอกเหนือจากสิ่งอื่นใดคือมิตรภาพระหว่างประเทศนั่นเอง ทีมข่าว NBT ภาคใต้รายงานจากจังหวัดภูเก็ต